สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้ปุ๊ก็มีผักอบเพื่อสุขภาพนะคะ มานำเสนอค่ะ ก็ปุ๊ไม่ได้ขายเองนะคะ เพื่อนขายค่ะ เพื่อนชลพัฒน์ขาย เดี๋ยววันนี้ปุ๊จะแกะให้ดูนะคะว่าข้างใน มีอะไรบ้าง ปุ๊กินหมดไปแล้วหนึ่งห่อนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ เดี๋ยวปุ๊จะเทใส่จานให้ดูนะคะ เพราะว่าถ้ามันอยู่ในถุงเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นว่า มันมีผักอะไรบ้างนะคะ ปุ๊ก็อาจจะ ไม่รู้ไปซะทุกอย่าง พอไม่ได้เป็นคนขาย เป็นคน เป็นคนกิน ถุงละเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ ก็จะ ได้ประมาณนี้ เชื่อไหมคะว่าจานเนี่ยปุ๊กินวันหนึ่ง หมดอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เลย กรอบจริงๆนะคะ พอกินหมดไปแล้วถุงหนึ่ง อันนี้คือพริกค่ะ เดี๋ยวจะขยับกล้องเข้ามาใกล้ๆนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเสียงกรอบที่เวลาปุ๊เคี้ยว นี่เลย เห็นไหมคะว่ามันกรอบแค่ไหน ได้ยินไหม อันนี้พริก ไม่ได้ค่าพรีเซนเตอร์นะคะ แต่ว่ามันอร่อยจริงๆ ก็เลยอยากบอกต่อ อันนี้กล้วย อันนี้ บักมี่ บักมี่ ขนุน ขนุน อื้อหือ กรอบจริงๆอ่ะ เพื่อนขายปูก็อุดหนุน มันอร่อย ปูถึงกล้าบอกต่อ ถ้าใครอยากกินผักอบกรอบอร่อยๆเพื่อสุขภาพนะคะ ติดต่อไปที่ชลพัฒน์ได้เลยนะคะ เขาจะมีเบอร์โทรบอกไว้ อันนี้ ยิ่งกินยิ่งฟินอ่ะ อันจริงนะ เนี่ยถ้าไม่หักห้ามใจนะ หมด ปูไลฟ์ไป เดี๋ยวปูไลฟ์ TikTok เนี่ยปูก็นั่งกินไปเรื่อยๆ หมดนะครับ ปูเคยลองพิสูจน์แล้ว วันแรกที่ปูกินอ่ะ ปูกินหมดถุงเลย แล้วปูก็คิดว่าเช้ามาเจาะน้ำตาล น้ำตาลขึ้นแน่นอน สรุปน้ำตาลไม่ขึ้น อันเนี้ยชอบเลย อันนี้ นะ อื้อหือความกรอบ ใครอยากสั่ง สั่งได้เลยนะคะ สั่งที่ชลพัฒน์เลยค่ะ อืม อร่อยมาก อันนี้คือ มันม่วงมั้ง อือ มันเพลินอ่ะ อร่อยจริงๆ confirm ให้ใจเลย